โอ้ยเลิกกูไป
สร้างตกนะ
โอ้ย วันที่รัก โอ้ เว้ย คนดำๆขาวเบิดคืออะไร น้องพี่น้องฟังนี่ ใส่ไปแล้ว รออย่างเดียวถ่ายยามครับ ถ่ายยามถ้าเบิ้ง ว่าสิได้บ่พี่น้อง เนี่ยอุ้ย ดังไฟค้างคืนครับมื้อนี้นี่
เรียกนี่ใครนี่ใคร
ปู่จ๊อด
นี่ใครนี่ใคร ใคร เรียกสิ
ปู่จ๊อด
ใช่ไหม
เอาครับเสี้ยนสันครับเสี้ยนสันสิมาโซ่ครับการว่านแหพี่น้อง นี่ มาโซ่สเต็ปอยู่สันเขื่อน แต่ว่าหากบ่มี น้องใบอิหยังใบบัวบ่ โอ้บ่แม่นคนละคนครับ
ไปหาใส่เบ็ดไป
เอาเหี้ยมาอยู่
เนี่ยกี่เดือนก็มีนั่น ใส่หนองเทิงเนี่ยปลาไหล
โอ้ยมีจักตัวบ่บุ
พี่แดงใส่พี่แดงไหม นี่ตัวนึงเว้ยเห็นอยู่ตัวนึง
โอ้ ได้ครับพอได้อยู่ครับพี่น้องเอ้า
ถือครับ
นี่ครับ
ถือครับโอ้
โอ้ พอได้กี่ 3-4 ตัว
เอ้าวัดปลาครับถืออยู่
นี่ครับโอ้ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องนี่
กักอยู่
นี่สี่ตัว
บ้านคู่บาทกับสิบ่ได้บาทละซ้ำนี่ก็ได้หลายเลย
นี่สองตัว นี่ครับอีกตัวหนึ่งดินน้องนี่พี่ครับนี่ นี่ครับนี่สี่ตัวสี่ตัว
เอา วางหันละทั้งนานนั่น นี่มันขึ้นไหมบ่
เอาเลยแล้วเนาะ
เอาเลยเอาเลย
เอาลงน้ำเอา
เอา เบิ่งครับพี่น้องเออ โอ้ <laughs> เอาเหียได้บ่เนาะครับบาย
เอาของบ่จับ
โอ้ยนอนใส่หน้าเลยนะ
เบิ่งครับถ้าเบิ่ง
มันพยายามดัง
ป๊าดพี่น้องเอ้ยบ่มีจักตัว
โอ้ได้
ว่า
สองตัว
เอ้า
สองตัวพี่น้อง
เดี๋ยวนะครับ นี่
สองตัวสองตัว
โอ้เป็นครูเป็นครู
หมานสิ
มันอยู่มันอยู่
ครับพี่น้องครับช่วงนี้ครับตกดินแล้วตะเว้นตกดินแล้วพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศโคตรดีเลยครับคนใส่ มองใส่ยังกับผู้หนีเสียงเครื่องเรือคุณครับพี่น้อง หาตึกแห่เด้อพี่น้องเด้อแบบนี้ เบิ่งครับพี่น้องจะมานบ่มาน โอ้มีแต่ปลาขาวหน่อย มีแต่ปลาขาวหน่อยพี่น้อง นี่ครับ แถวจุนพูดูพี่น้อง เนี่ย แต่ปลาขาวหน่อยเอ้ยคักอีหลีครับ คัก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  เก็บก่อนพี่น้อง โอ้สาวเดียว แม่งสาใจเลย สาวเดียวสาวเดียว เอาพี่น้องเอาอีกจักหมองก่อนครับ อีกจักหมองก่อน หวานฟรีหวานฟรี ฟรีฟรีฟรี หุงเขา พักค้างคืน
นี่บ่ กุ้งครับกุ้ง
กุ้งกุ้ง
นี่ปลาก็ได้ครับ
นี่ ไปเบิ้งปลาบาด
ไง
นี่ครับผลงาน
เบิ่งครับ
นี่
มัน
อยากเฮ็ดกิน
ปลาขะแยงไง
เพียบ
ฝุ่นนะครับอุ้ย
เพียบเพียบ มีทุกปลา
นี่โอ้ตัวใหญ่ไว้ตัวน่ะ
มันปลาไข่ไข่ครับปิ้งปลาไข่มือนี่
นี่ครับ
คุยราม
เฮ็ดเลยปลาซอยก็ปิ้งก็ได้
นี่
คุยรามสร้อยนี่นะสปิ้งนี่นะ
นี่ครับ
อู้
ปิ้งได้บาดนี่
มัน
เอาปิ้งปิ้งปิ้ง นี่ครับปิ้งเลยเต็มที่ นี่ ใส่หีบก่อน แม่หีบเป็นไงครับ
มีน้ำมันบ่ล่ะ
มี ฝุ่นครับใส่ลงไป
ได้เล็กลูกแม่
นี่ สะใจครับวะ ผักปันยัง
กินข้าวปลา
ลุงเอาปลากระเฮี้ยงไว้หนูด้วย
นี่เด้ปลากระแยง เดี๋ยวก็เฮ็ดอันนี้ค่อยแล้วกันธุระค่อยแล้วกัน คิดธุระค่อยอยู่
นี่ครับ หีบหนึ่ง ไปเลยเนี่ยมาเท่านี่ดิ เนี่ยมา
หัวตะขึ้นมามันเฝ้าเฮ็ดวันนี้
นี่ครับ หีบสองบาน
ยิ้มก่อนลูก
นี่ครับหีบสอง หีบสองหีบสอง
กูจังหาเบิ่ง เอาปลากระแยงมาไม่สามบาทที่นี่
บิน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 
พี่เด้ปลากระแยงกันสิแกง จะแกงหลายเด้อ
มาแล้ว ไม่ต้องแกงหลายเด้อ1
นี่ครับพี่น้อง
2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ10 ตัว
เพีย สองหีบ เอาค้างบานนี่เฮ้า
เอาพูดละโตเด้อ
เอา
ไป วัดเอาทางหางมันเขาก่อนนี่เพิ่นว่า
โอ้สูตรของเราบ่
ปิ้งปลาใส่เอาหางเขาก่อน
ถามพยวัดมันก็
เอ้ย
ถ้าเอาหัวเขาก้อนเพิ่นให้แหม
หัวสุกก่อนปลากับหางสุกตัว
เพิ่นว่ามันจะมางอ
สิบ่ นี่ครับพี่น้อง ปิ้งปลา
แซ่บ
นี่ครับ สุดยอดตอนนี้ก็จักทุ่มแล้วฮะ 2-3 ทุ่มเราไปนี่
สามละมั้ง
3 ทุ่มแล้วมั้งเนาะ นี่ครับพี่น้อง
หาข้าวให้ปูกินเด้อ
ปูนครับเพิ่นหาข้าวให้ปูกิน จะได้มันหมานครับพี่น้อง นี่ครับ ไทยอีสานบ้านเฮา ไปใส่ก็ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกินน้ำครับจะได้ มันหมานนี่ เอาพี่ทั้งพี่ครับตำบักหุ่ง แกงสม ปลากดนั่งพี่ อันนี้ยังนี่ ก้อยกุ้งบ่ อันนั้นมีก้อยกุ้งครับ
นี่คือสีตำบักหุ่งนะคะ
ผลตำบักหุ่งนี่ปิ้งปลาขะแยงครับ
เลือกเอาตัวไต่ไปยังเวียดอยู่หั่นน่ะ ตัวไต่เลย
หนวดเกเรกระดาอยู่บ้านนี่
เอาตัวอยู่ข้างล่างนั่นตัวของบนมันกินเบ็ดตัวมัน
ข้าว
เออนั่น ได้อยู่
อะไรแล้วเราขัดเจ้าจุกมาซะหมดเอามา
ใส่บ่รถใส่บ่รถเอาไปยังดอก
อีกตัวหนึ่งก็พอ นี่นี่ เออนั่นละหักเงี้ยงแล้วล่ะ บ่แมน นับมาพี่อีกเออนั่นน่ะโคโลอยู่นั่นน่ะทั้งเครื่องมือไหม เออนั่นล่ะ
โอ้ยจกมึงก็ตาบ่แนมเนาะไปเห็นไผไปเห็นนำ
ส่องไฟใช้หน่วยตาวันนี้นะ
บ่ได้หา มาเฮ็ดน้ำยังมาเนี่ยนะคุ้มปิ่งปลาแผนกคนละแผนกแผนกมันหลด
มันเงือดเย็น เนี่ย
เอาก็มีจอด
ใส่ใส่
ว่าเนี่ย
นี่
ไปจอดเบิ่งปลาเบ็ดไปจอด
ได้ไป
ถ่ายปลาเบ็ดให้เนี่ย
โอ้นี่บ่ โอ้ปลาเบ็ดนี่ครับนี่ปลาเบ็ด
เบ็ด
เบ็ดของแท้
ปลาเป็ดปลากระแยง
ปลากระแยงถึงเบ็ด จะเงือดครับกู
โอ้ยยังเดี๋ยวนี้
บ่ห้องท้องเพิ่นห้อง
หาว่าคือ
เฮ็ดกับว่าเฮ็ดโอ้ยโอ้ยจะเป็นโรคอิหยังมื้อนี้
โพดโผโพดโผ ก็เงือดด่างสิ
เอา
สิเป็นใส่
ปลาซี
ด่างสองใส่วันนี้
ซีบ่ปะนี่
ฮะ
ซีปิ้งซีหีบ
ซีหีบ
ซีหีบครับ
เกลือสิไปใส่ยังก็ดอกกระเดีย
ซีหีบแล้วพี่น้อง
เข้มมากเลย
ครับนี่ครับก้อยกุ้ง
มีทุกเมนูครับมื้อนี้
เบียร์ยัง
เมนูตำเมนูก้อยเมนูต้มเมนูปิ้ง
ฝา
นั่นแหละแต่จะต้องประมาณนั่นแหละจะได้นัว
ลูกโดดลงไปนะครับ
ใส่ลูกโดดครับพี่น้อง ข้นข้นบานนี่ ซิมซิมซิม เอา เป็นไง เขาทาบ่
นี่เขาก็ถือ
นี่ครับพี่น้องเอาเรียบร้อยแล้ว โอเค ถ้ากินบาดนี่
เห็นหงบ่ล่ะไฟจอด
เห็น นี่นะเขาแฝงไฟพอดีเลยนี่
บ่
ให้กว่าไอ้ท้ายหนังมา
จากพระเอกกำลัง
มันไฟเฮ็ดมีหีบนี่
โอ้ย จะ
นี่หอดไม่หีบเลย
นั่น
อ่อนในแดมันค่อยอยู่คลองเสีย
นั่นแม่
ตัวนี้บ่ คือบ่เอาลงตัวนี้ นั่น ลง เออ เป๊ะกันนี่แม่นบ่
นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนบ่ได้ลูกมันก็เป็นซั่น ถ้าซั่นก็คือบ้านคือเมืองเขาก็มีลูกมีนอมีแนวของตัว
นี่ครับ แกงหน่อไม้ส้มครับ นี่ เบิดเท่านั้น
แซ่บ
ไป
เหี้ยเลย
แกะเลย เออ แกะรถ เออ สุกเรียบร้อยแล้ว กินได้ บาดนี่
กินแล้ว
เราเพิ่งขึ้นมาจากน้ำนี่
มีปลาออกมาเบิดไป
เอามาโลดมา ปลากระแยงสุกแล้วล่ะ
กำลังจะปิ้งปลากิน
ก็พี่ก็เบียร์เจ้า
ฮะ
นี่
ยัง ยัง ยัง
ปลากระแยง ปิ้งปลาขะแยง
เหรอ แล้วยายเหรียญไม่ได้แวะเข้าไปนู่นนะ
ป้อนกับปลา แล้วป้อนกับปลาเนาะ
อ๋อ โอ้ แวะหาเห็ดอยู่
เราไม่กินไม่ต้องร้อง
อ๋อ
โอ้ย นี่ หีบคือคักขึ้นเนี่ยจ้ะ ปิ้งกล้วยดีตัวนี้
หีบใหญ่เนาะ
นี่ปิ้งกล้วย
เอาครับ ปิ้งปลา ตักไอ้นี่ โอเค กินข้าว
ครับ แกงหน่อไม้ส้ม
ไป ย่างพุ่น
แกงหน่อไม้ส้ม
ไม่หีบปิ้งควายจริงๆ ด้วย
โอ้ ปิ้งงัวบ่ได้ ใส่ตัวสันดานมาขาดในกินฮอดงัว
นี่ เอาเสีย ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งฮะ
กินข้าว อะไรลูก กินข้าวไหมลูก
บ่มีเทศบ่ มีเทศบ่ เอาทรพีบ่มีบ่
ทรพีมีอยู่เด้
เดี๋ยวตำบักหุ่งอยู่ เอ้ย
ทรพีมีอยู่
สิตักอันนี้มา ตักแกงนี่นะ
ทรพีอยู่พี่
โอ้ยอยู่พุ่น แกงปลากระแยงแซ่บแซ่บ
แกงปลากระแยง
นี่ครับ ต้มปลากระแยงใส่หน่อไม้ส้ม
ให้เปิดเพลงมันหนวกหู แต่หมูก็บ่แซ่บ
แกงปลากระแยงใส่หม้อ แซ่บ
ใช่ไหมนะ
ลองเบิ่งบ่า บัง เอ้า พุ่นน่ะ
มาเด้อตากล้อง
เอากินเลย กินเลย
อย่าลองกินใบตองข้อเด้อ
เอาเบียร์มากินไหมแบบนี้
พักกระโดนบ่
หมานี่หามัน ถือหอดงัว แต่มันงัวอยู่บ่ได้กินลาบงัวเลยพิสดารขาดก้อน
ปวดหัวไหม
เป็นยังไง
มันจำเสียงมันไม่สมเลย
นั่นคือได้บัวสายมา
ผู้ใดล่ะเอาพิมพ์บ่
เอามาแจกอีกอย่างเดียวกินก็ยุบลงสมมือเลยเอามาร่างไว้
มันเผ็ดมันกินแกงมันไม่สม
ไปจอดมาแซ่บเด้
นะสัตว์เลยสัตว์เลย
ปิ้งปลาบ่ได้จงมาถ่ายเจ้าเด้
กินรอดกินก้อนรอด
เอาพัก
แล้วกินใบบักข่อย
เต้าแบบคออ่อน
ใส่กลาง
ไปวัดบ่กินข้าว บ่กินข้าวหนึ่งน้ำโมเด้อเพิ่นกินข้าวเย็นเพิ่นแม่โอ้จังเงือกคัก
ย่านอินหน่อยเนี่ย
เป็นไงกับทางเขาก็มีลูกเขา
บวงเนี่ย
เอาซ่อนให้ไปจอดนั่น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับเนี่ย
นี่เลยอันนึงแม่ไปจอดนะ
ครับครับเอาไว้นั่นละ
ของเจ้าเนี่ย
โหพี่ของข่อย
ได้ใบบักคอ
กินหมดกระมู มันกินยังกระรัง กินแตะน้
กินปลากดบ่ตัวนึงแล้ว อะไรลูกอย่าทำปู พี่สัน
เอา กุหลาบ
สาวเอือกเอามาหุ้ง
มัน
ไปส่งไหนเด้อ
ยายมูยายเหรียญไหม
เออนะ
มัน
เราหาอยู่เด้อ
ก้อยกุ้ง
ฮะ
ปลาดำดอก
มูยายเหรียญมันไปหาปลาลาบเด้อ
ปลาลาบ
ปลาลาบ
มือไหนก็ได้
พอขี่รถมาเห็นรถจอดอยู่เห็นเขาเจ้าย่างอยู่ในหันอยู่มันเขาเก็บ
เราฟังกันไปนอนปลาลาบอยู่นี่
ไปส่งไหนได้เหมือนเจ้า
เขาสั่งเขาไต่ไฟอยู่นี่ตัวหัน
ไม่ต้องงกกันฮะ โอ้ยมันจะงงก็ได้หาบ่ได้ ซึ่งเขาเจ้าลูกเขาเจ้ามาไต่เอาแล้วโอ้ยนี่อยู่ละนี่อยู่ละสามนี่ตะเกามันออกแล้ว
เอาผัวเมียคุณเขามาเขาจะมาของเว้นบางคำนี่เขาไปหาไหน
โอ้มันไทยมันดอก
เงินมันเละเดี๋ยวมันเละ ทำไมปลา
คันเอาไว้โดนต้องเอาหน่อไม้ให้ปลา คันกินไว้หน่อไม้สั่งให้
ไม่รู้กินไปข้อน้ำเด้อนอนนี่
แต่คือเรา
เจ้าคือเจ้าไว้เถอะเจ้าคือถอนไว้เถอะ ห่อน
หัวหน่อยปกโอ้ขึ้นหน่อยลงดิ
มื้อนี้มันห่อนมื้อนี้ก็ว่าเอาเนาะ แต่ที่มานอนเลยมันห่อนเอาเห็ดออก
แต่มันตกฝนตกนี่ห้องตัวเฮาเด้เลย
บ่เอาเห็ดออก
แต่มั่วยังถึกเนาะ
ย่าไปพัด
หาปลายัง
เอากระดาษมาพัดไหม
อย่ามาอย่ามากับสันงัวห้องเบ้เฮ้ยสันว่าตาด่างไฟวันนี้ ข้างทั้งโกกปลาไม่แม่น ต้นน้ำ
มันเขาจะมาบ่
จะง้อแม่เดี๋ยวมันห้องไปหันว่าหันแม่
มันมาเหรอขามัน ก็หาหลูกแล้วมั้ง
แม่ดำอยู่หัน
ตัวเดียว
ตัวเดียว
สีดำเออ
เห็นบ่อยู่น้ำมูลตอนเข้าไปไม่วัด
นั่นน่ะสีดำน่ะ
นี่ก่อนมาถึงไม่มัวไป
งัวลงหมูมาเลย ว่าแม่นงัวเขาก็เลยว่าเขาคอกน้ำมันนะ
เอาลงว่างปะไปนอนไหม
กลุ่มไหนบุญ
ป้อนอะไร ป้อนอันนี้
ไอตัว
เอากินน้ำกินน้ำกินน้ำไม่ต้องกินแล้วมันเผ็ดไม่ต้อง
ปิ้งปลาให้หมดแล้วเลยแต่ใบไม้เนี่ย
แบบนั้นทำไม
เยอะหลาย
ไม่ต้องกินแล้วมันเผ็ด
หยิบไงเนาะ
หีบยังก่อนจะว่า
ให้แบบว่าไม่ต้องใส่พริกนะ มันหมักไงแต่ว่ามันเผ็ดมันอะไรกับ
เหยียดเลยพระตาเศร้าใส่หีบเหยียดก้นเลย น้ำบ่ปากยังเม็ดเลย
มันเผ็ดกินไม่ได้หรอก
คอยบอกเจ้าแล้วว่ามีน้ำเด้อ
ต้องขอยางไปต่ำอ่ะ
หยิบไว้เร็ว
นี่ครับเหลืออยู่สอง เหลืออยู่สองคนครับบานนี้นี่ครับ
ตัวหัวขาดค่าครับ
หัวขาดค่า เหลืออยู่สองคนสู่กันอยู่สองคนนี่บานนี้
กระแย่ง
น้องอันอิ่มไปแล้วครับ
ไอ้น้องไอ้
นี่น้ำกินบ่เยอะนั่งกินข้าว
แปดแปด
บ่มีแล้ว
โอเคครับพี่น้อง
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่เบิ้งโอ้จะมันหลบ
แช่ไว้สักไปทางไหนเบิด
ไม่น่าแซ่บแซ่บเว้ย
อยู่ในถังนั่นก็มี ถังนั่นสีแดงอ่ะลุง
นี่ครับเบิร์ดแล้วครับเบิร์ดสุยางสุเนียว คักบ่บาทนี่
กระแย่ง สมอยากอยู่
ใส่ปลากระแยง
มันจะจากนอนที่บ้าน
เอออิ่มแล้วเนาะ
งานว่าเจ้าว่า
แม่นอยู่ เฮ้ยเกินบ่มืออิ่มพอดี บาทนี่ อ่ะ พอแล้ว โอเคอิ่มแล้วพี่น้องพอแล้วเด้อ
โคกน้อยนี่ก็เอาไปกินซะ
ไม่อยากบอกหลายเจ็บคอเอ้าหวัดดีแน่
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับ แซ่บแซ่บ